สวัสดีตอนเช้าครับผม สวัสดีครับ เอฟ ซี วาอิดตอนนี้วาอิดอยู่ที่ฝั่งลาวครับผม อยู่ลานมันสกายวิชั่นครับผม เดี๋ยววาอิดจะพาเบิ่งขั้นตอนการตักมันเส้นครับผม ตอนนี้ตัวแม่ของวาอิดตักเสร็จแล้วครับผม รถตักกำลังไปเทียบน้ำหนักให้คันที่ตักเสร็จก่อนครับผม รอสักครู่ครับผม เดี๋ยววาอิดจะถ่ายเบิ่งครับผม ขั้นตอนการตักมันเส้น และขั้นตอนการเทียบน้ำหนักและต่างๆครับผม เอาแบบทุกขั้นตอนเลยครับผม รวมถึงวิธีการขับรถกลับเข้าไทยครับผมว่าต้องทำอย่างไรบ้าง ขับรถเข้าไทยแล้วและไปจุดไหนบ้างครับผม เอาแบบละเอียดเลยครับผมวันนี้เพราะได้อุปกรณ์มาแล้ว อุปกรณ์ช่วยจับมือถือนั่นเองครับผม คาดหัวแบบนี้ว่ามันเป็นไต่กบเลยพี่น้อง มันคืออุปกรณ์ช่วยจับมือถือครับผม โอเคครับ <laughs> โอเคครับพี่น้อง ตอนนี้รถตักกลับมาตักให้แล้วครับผม เขาไปเติมเสร็จแล้วคุณพี่น้อง รถที่เติมเสร็จแล้วครับผมกำลังไปหาที่คุมผ้า ตัวแม่ตักเสร็จแล้วครับผม มันแห้งครับผม เป็นมันชาวบ้านครับผมบาวอีไซแมสนะพี่น้องเด้อตอนเนี้ยเสียงอาจจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่ครับผม เนื่องจากว่าฝุ่นเยอะนั่นเองครับผมอืมไงขนาดเลย ไงง่องกันเลยทีเดียวครับผม <laughs> ใช้เวลาแป๊บเดียวครับผม เนื่องจากว่ารถตักคันใหญ่มากครับผม บุกี้หนึ่งนี่น่าจะสองสามตันเลยนะครับพี่น้องโอ้รถหล่อรถหล่อครับผมรถหล่อรถหล่อที่ฝั่งลาวอย่างหล่อเลยครับผมเฮ้ยขนาดคันคันนี้น่าจะเป็นเปิดข้างครับผม น่าจะดำไม่ได้ ตัวลูกของบ่าวอีทน้ำหนักบรรทุกอยู่ที่สิบแปดตันห้าร้อยครับผม ตัวแม่สิบสามตันครับผมโอเคหรือยังโอเคไหม น่าจะโอเคแล้วครับพี่น้อง กดแล้วครับผม ใส่อีกวะเอ้ยลังเลลังเลครับผมอ่าอีกอีกน้อยนึงอีกน้อยนึงแถมแถมแถมเหมือนว่า <laughs> อ่าแถม โอ้หยอดท้ายให้ได้หยอดท้ายเนี่ย ที่ว่านักหนาปะโทบ่ล่ะ กดครับผมเพราะว่ารถบาวอีดมันขั้นหน่อยครับพี่น้อง มันต้องกดลงครับผมไม่ได้แบกนะครับผมวิ่งตามน้ำหนักครับผมแต่ว่ามันคันเล็กครับผมก็ได้ได้ใส่แบบหลายพี่น้องใส่ล้างตุงเลยครับผม โอเคหรือยัง ใส่อีกใส่อีกพี่น้อง <laughs> ไม่มั่นใจเลยนะครับผม ว่าจะได้น้ำหนักหรือไม่กันว่า เติมข้างหน้าอีกนี่มาฐานมาฐาน ไงขนาดเลย กดลงนิดนึงครับผม มันจะไม่ร่วงตามทางครับผมขณะที่เราวิ่งไปเที่ยวน้ำหนักครับผม เฮ้ยพี่น้องรถดำครับผม รถดำ ตัวแม่เป็นสิบสองล้อตัวลูกก็ ตัวลูกสิบหกล้อครับผมเดี๋ยวบาอีมีโอกาสเดี๋ยวบาอีจะถ่ายเบิ่งครับผม โอเคไปเทียบน้ำหนักกันเลยครับผม โอเคครับผมเอารถขึ้นตาชั่งกันเลยครับผม ขั้นตอนแรกให้เราขึ้นเฉพาะตัวแม่ครับผม ขึ้นเฉพาะตัวแม่ เพราะเราจะเทียบแต่ตัวแม่ก่อนครับผม ถ้าน้ำหนักเกินแล้วก็ตักออกครับผมถ้าน้ำหนักขาดแล้วก็มาเติมครับผม เห็นไหมพี่น้องน้ำหนักอยู่ที่ ยี่สิบสี่ตันเก้าร้อยครับผมโอ้แม่นขนาดพี่น้องวันจับว่างครับผม ก็ดูตัวลูกครับผมเห็นไหมพี่น้องเห็นตัวลูกปะ ดูหางตัวลูกครับผมว่าจะขึ้นตาชั่งพ้นหรือไม่ <coughs> โอเคครับผมไปดูน้ำหนักกันเลย โอ้รถตักเติมยังไงนอนนี่เนาะ ได้เท่าไหร่แล้ว โอ้ ฝีมือฝีมือ แม่นวันจับว่าง แจ๋วขนาดเจ็ดศูนย์หกสี่สองสาม
ธรรมดาที่ไหนจะไปน่าจะด้วยเนาะ
แม่นฮะ
นี่แต่พญาตีไปกินเสือเนาะ
น่าจะแม่นฮะโอ้ฝีมือขนาดนอกบริเติมเลย โอเคครับผมตอนนี้ได้ไปน้ำหนักมาแล้วผมความชื้นอยู่ที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับผมไปคุมผ้าออกกันเลย ดูตัวหางดีๆครับผมตัวหางเราพ้นแต่ช่างหรือไม่บ่ได้นะพี่น้อง เดี่ยวไปเนี่ยยางระเบิดนะครับผมไม่คุ้มนะครับผมเลยจะโดนหักตังค์ ค่อยๆไปครับผมไม่ต้องรีบ เนื่องจากว่า จราจรหนาแน่นนั่นเองครับผมจราจรติดขัด <laughs> ฮ่า โอ้ยสุดยอดพี่น้อง ไปหาที่คุมผ้ากันเลยครับผม โอ้มันพอแล้วเนาะคือเฮียอะไรเถอะเนาะ ว่าแตมันเขาจะพ้องกับเฮียกันนะพี่น้องเบื้องทรงแล้วก็ได้เนี่ย <laughs> ดูท่าแล้วน่าจะเหมือนกันครับผม ไปคุ้มข้างนอกว่าพี่น้อง ตรงนี้ก็น่าจะได้อยู่ครับผมเอาตรงนี้แหละ ไม่ไงเท่าไหร่ครับผม ต้องตั้งลำมาแบบนี้ แล้วก็ถอยครับผมถอยพับครับผม มีไผใส่วิธีนี้ป่ะพี่น้อง ดูตัวลูกดีๆเอ้ยดูตัวแม่ดีๆครับผมจะไปเหยียบ จะไปเหยียบวงเหยียบแบบเขาเหยียบของเขาเสียหายครับผม โอเค ไปไปคุมผ้ากันเลยครับผม ไปไปคุมผ้ากันเลยครับผม นี่มีไผใส่วิธีนี้ป่ะพี่น้องมีไผใส่วิธีนี้คอมเมนต์บอกว่าอีกได้เด้อครับผมเด้อ ไม่ไหวครับผมรองเท้า ติดรองเท้า โดดฮึบฮึบ ดึงครับผมดึง โอเค ลงทางบันไดครับผม โอเคครับผมหลังจากที่เราทำการคุมผ้าใบเสร็จแล้วก็มารัดเชือกครับผมวางใส่เป็นยางยืดครับพี่น้อง ใช้เป็นยางยืดครับผม มันจะได้สะดวกสบาย โอเค อีกอย่างหนึ่งมันมันจึงจะบริเฮียนะครับพี่น้องถ้าเราใส่ยางยืด มันจะ ให้ตัวได้ครับผมเวลามันยุบตัวลงไป ยางยืดก็จะดึงผ้าใบลงมาครับผมก็จะแน่นกระชับเหมือนเดิม มันก็จะไม่สามารถล่วงได้ครับผม ล่วงหล่นตามทางได้ ถ้าล่วงเยอะน้ำหนักก็จะหาย เราก็จะโดนหักตังค์ครับผม โอเค แล้วก็มารัดยางครับผม นี่รัดแบบนี้ นี่ครับผม สอดเข้าไปแบบนี้จะไม่ร่วงครับผมมันของเรา โอเค ได้แล้ว อึ๊บ มาใส่วิธีมัดแบบนี้นะครับพี่น้องนี่ครับผม มันจะเป็นคนละสไตล์กันนะผม ถนัดใครถนัดมัน วิธีมัดเลยครับผมเขาคุ้มผ่าซอยกันนี่เลยพี่น้องแต่ว่าเขาจะไม่มัดไม่มัดช่วยกันครับผมเพราะว่ามันเป็นมัด มัดสไตล์ใครสไตล์มันครับผม มัดซอยกับผู้ถือใจครับพี่น้องเขาต้องแกะออกคือเก่าครับผมเวลาขับมันจะมองไม่เห็นครับผม ต้องมัดเทคนิคของใครของมัน โอ้ มันร่วงครับผมมันร่วง แบบนี้ครับผม เจ้าแท็กซี่ของเราเรียบร้อยแล้ว แท็กซี่สุดหล่อ ของบริษัทเดอะมุนงานทรานสปอร์ต ทำการรัดยางครับผม โอเค เรียบร้อยแล้วหนึ่งข้าง ไปข้างต่อไปครับผม โอเคครับผม เป็นอันว่าเสร็จสิ้นทุกขั้นตอนล้างมือครับผม นี่ว่าอีมีก๊อกน้ำตรงนี้พี่น้อง มีถังน้ำครับผม ถังน้ำ อันนี้ก็คือจุ๊บครับผม จุ๊บลมนั่นเองครับผม เรียบร้อย เป็นอันว่าเสร็จสิ้นทุกขั้นตอนครับผม โอเคครับพี่น้อง พี่น้องรับชมคลิปบ่าวอีทอยู่จังหวัดใดก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกบ่าวอีทด้วยครับผมเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปครับผม และอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อจะได้พลาดคลิปต่อๆไปครับ เดี๋ยวไอ้คลิปขับรถขึ้นไปไทยครับขั้นตอนตรวจอยู่ที่ฝั่งไทย เดี๋ยวบ่าวอีทจะเฮ็ดเป็น อี พี หน้าครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาวเกินไปครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ